และนี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาถามคำถามน้องๆในวันนี้ที่เราเรียกกันว่าเลื่อยจิ๊กซอว์ครับแต่จะถามอะไรเกี่ยวกับเลื่อยจิ๊กซอว์ลองมาฟังกันดูครับ
นี่คือเลื่อยไฟฟ้าครับ
ค่ะ
และเลื่อยไฟฟ้าชนิดนี้เราจะเรียกว่าเลื่อยไฟฟ้าจิ๊กซอว์เคยใช้เลื่อยไหม
เคยครับ
เคยครับ
เลื่อยแบบไหนครับ
เลื่อยแบบเลื่อยมือนะครับธรรมดานะครับ
เคยใช้มือครับ
เลื่อยแบบนี้เลยไว้เลื่อยไม้
ครับ
ไปเลยไม้ครับ
เคยเลื่อยไม้ด้วย
ครับ
เคยครับ
ขั้นตอนการทำงานของการเลื่อยไม้
คือเลื่อยจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับที่จะมีหยึกหยักหยึกหยักแหลมๆครับ
ครับ มีฟั น แหลมๆ
ครับ
จะสลับวางเป็นสลับฟันปลาแบบ
ใช่ครับ
ครับ
จะสูงจะต่ำจะสูงจะต่ำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับแล้ว
เพื่อจะทำให้ตัดไม้ตัดอะไรได้ง่ายขึ้นประมาณ
ใช่เลยแหละครับโดยปกติแล้วเราจะใช้เลื่อยมาช่วยในการตัดชิ้นงานต่างๆที่มีความแข็งเช่นไม้หรือว่าเหล็กนั่นเองและในปัจจุบันนี้ก็มีเลื่อยอยู่หลายชนิดด้วยกันซึ่งก็มีการนำเอาไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการทำงานหรือที่เราเรียกกันว่าเลื่อยไฟฟ้านั่นเองทำให้เราสามารถเลื่อยชิ้นงานต่างๆได้อย่างง่ายดายและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
เวลาใช้ทำอย่างนี้ฮะตรงนี้มันจะมีแผ่นที่ไว้รองบนโต๊ะเลยนะครับอยากจะตัดไม้ตรงไหนเข้าร่องกลางเลยครับแล้วเลื่อยมันก็ทำงานขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันจะเลื่อยไม้ให้แยกออกจากกันได้เลย นี่คือการทำงานของเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับแต่วันนี้ที่จะถามเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ครับมาสังเกตใกล้ๆฮะณตอนนี้ใบมีดของเราได้ติดกับท่อ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและปลายท่อนี้ครับเราติดกับแกนหมุน ที่จะติดกับแผ่นอะคริลิก1แผ่นครับสามารถหมุนได้รอบเลยนะฮะ
และนี่ครับเลื่อยจิ๊กซอร์ที่เราจะนำมาถามในวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับเพราะเราได้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเข้าไปที่บริเวณใบเลื่อยโดยอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเข้าไปนั้นที่มีลักษณะเป็นท่อไปยึดติดกับใบเลื่อยจากนั้นจะต่อออกมาไปยังจุดหมุนที่ได้ยึดติดเอาไว้กับแผ่นอะคริลิกสีขาวทำให้แผ่นอะคริลิกนี้หมุนได้โดยรอบแบบนี้แหละครับและวันนี้จะถามอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ไปฟังกันครับ
หมุนได้รอบเลยนะครับ อิสระนะฮะ
ครับ
ลองดูครับลองดู โอเคนะครับ คำถามครับถามว่า ถ้าหากเราตั้ง แผ่นอะคริลิกไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเสียบปลั๊กแล้วเปิดตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ครับให้มันทำงานขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
และคำถามของเราในวันนี้ก็เล่นเอาน้องๆนี่ถึงกับอึ้งไปเลยแหละครับโดยถามว่าถ้าเราจับแผ่นอะคริลิกที่หมุนได้นี้ตั้งขึ้นทางด้านบนแบบนี้และทำการเปิดเลื่อยจิ๊กซอว์ให้ทำงานจะเกิดอะไรขึ้นกันเลยครับเนี่ย
ข้อหนึ่งครับ สิ่งที่เกิดคือเจ้าตัวแผ่นอะคริลิกนี้แหละครับจะสามารถตั้งตัวอยู่แบบนี้ได้โดยไม่ล้มลงข้างล่าง นะฮะหรือสองครับ แผ่นอะคริลิกนี้จะเกิดการหมุนครับ หมุนหมุนหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลยฮะหมุนเป็นเข็มนาฬิกาแบบนี้ครับหรือสามครับ เจ้าแผ่นอะคริลิกแบบนี้มันจะเกิดการแกว่งเหมือนที่ปัดน้ำฝนเลยครับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที จะเกิดอะไรขึ้นครับประจำที่ครับมา มีเวลาให้1 นาทีนะครับในการค้นหาคำตอบหาเหตุผลให้ได้นะครับเชิญ
เอาละครับคำตอบจะออกมาเป็นข้อไหนล่ะครับเนี่ยน้องๆนี่ต้องใช้ความรู้ทางวิชาฟิสิกส์มาช่วยแล้วล่ะครับเราไปดูคำถามกันอีกครั้งครับถ้าเราจับเจ้าแผ่นอะคริลิกนี้ตั้งขึ้นทางด้านบนแบบนี้แล้วเปิดเลื่อยจิ๊กซอร์จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับระหว่างแผ่นอะคริลิกจะตั้งอยู่ได้โดยไม่ล้มลงมาหรือว่า2แผ่นอะคริลิกจะหมุนไปเรื่อยๆหรือสุดท้ายแผ่นอะคริลิกจะแกว่งไปแกว่งมาแบบที่ปัดน้ำฝนกันแน่นะครับ
และคำตอบคือ1กับข้อ3ครับเอาละครับมาดูฮะทำไมคิดแบบนี้นะครับว่ายังไงครับศรีบุญเรือง
ก็คือลักษณะการใช้ก็คือขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแรงที่ส่งผลให้ตัวแผ่นอะคริลิกนะครับก็คือมีแค่แรงขึ้นกับแรงลงนะครับมันก็ไม่มีแรงอะไรที่ทำให้แกว่งไปด้านข้างได้เลยนะครับ
ครับ แต่ถ้าเราวางไว้เฉยๆสมมุตินะฮะ เราวางไว้เฉยๆแบบนี้ถ้าไม่มีแรง แล้วนิดเดียวมันก็ลงแล้ว
ครับ
มาดูคำตอบเพื่อนดีกว่าเขาบอกว่าจะแกว่งเหมือนเป็นที่ปัดน้ำฝนเลย
คือผมคิดว่าตรงเลื่อยใช่ไหมครับมันจะสั่นขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ครับ
แล้วตรงท่อเหล็กที่เลื่อยใส่เข้าไปนะครับมันก็จะสั่นสะเทือนครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนั้นก็จะปัดปัดปัดเงี้ยครับ
หมายถึงท่อเหล็ก
มันสั่นขึ้นลงขึ้นลงสั่นครับสั่นสะเทือนครับ
เอามาดูกัน ท่อเหล็กที่ว่าคือท่อตัวไหนฮะ ท่อนี้
ท่อนี้ครับ
อ๋อถ้าอันนี้มันขึ้นลงแล้วนี่จะสั่นซ้ายขวา
อันนี้ก็จะสั่นซ้ายขวาครับ
อ๋อคือมันเกิดแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้น
ครับแรงสั่นสะเทือนเพราะว่าเครื่องตัวนี้ถ้าทำงานแล้วมันก็จะสั่นแรงมาก
ครับ
สั่นแรงเลยนะฮะแล้วมันจะทำให้อันนี้สั่นซ้ายขวาซ้ายขวาอันนี้ก็สั่นตามไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วมันจะเป็นคล้ายๆที่ปัดน้ำฝนเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าคำตอบจะเป็นข้อไหนกันแน่และจะมีทีมใดตอบได้ถูกต้องหรือไม่มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
และเฉลยข้อนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดเรานำเอาแผ่นอะคริลิกวางตั้งไว้นะครับและทำการเปิดเครื่องเลื่อยไฟฟ้าจิ๊กซอว์ตัวนี้นะฮะ มาดูครับเชิญฮะ เสียบปลั๊กเลยนะครับ
เอาละครับก็ต้องเตรียมเครื่องให้พร้อมที่จะทำงานกันก่อนจากนั้นก็จับเจ้าแผ่นอะคริลิกนี้ตั้งขึ้นแบบนี้แหละครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
มันจะ
ตั้งค่ะ
แกว่งครับ
ตั้งค่ะ
แกว่งครับ
ไป มันตั้งครับโอ้ยเอาละครับ
โอ้โห ก็ทำให้สีบุญเรืองนี่รับไปก่อน10คะแนนครับมาดูกันอีกครั้งเจ้าแผ่นอะคริลิกนี้ตั้งอยู่ได้โดยไม่ล้มเลยแหละครับก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราลองไปฟังคำอธิบายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรเชษฐ์ ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวท ของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันครับ
จริงๆต้องบอกก่อนนะว่ามันมีชื่อด้วยไอการแกว่งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Kapitza pendulum นี่จริงๆแล้วกระบวนการทำงานของมันคล้ายๆลูกข่างนะ
ยังไงฮะ ครับ
คือว่าระบบอะไรก็ตามที่มันมีการแกว่งการอะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังงานที่ป้อนมาจากเลื่อยไฟฟ้าตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วระบบที่มีการแกว่งเนี่ยเขาอยากจะแบ่งพลังงานเท่าๆกันระหว่างพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ ตอนนี้พลังงานจากเลื่อยไฟฟ้ามันไหลเข้ามาเยอะมากเลย
ครับ
นะครับพอเราจับมันตั้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ไอเนี่ยกลับกลายเป็นการตั้งอยู่ในระบบสมดุลที่สุดเพราะว่ามันเป็นจุดที่พลังงานศักย์สูงสุดคือมันได้พลังงานมาเยอะมากไม่รู้วิธีจะไปคายพลังงานที่ไหนมันก็เลยพยายามจะดันตัวขึ้นเพื่อให้พลังงานศักย์สูงที่สุดเหมือนกับลูกข่างใช่ไหมฮะเราปั่นลูกข่างเนี่ยจริงๆแล้วมันหงายท้องก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดเราปั่นแรงๆปุ๊บมันก็ตั้งอยู่เพื่อทำให้พลังงานศักย์ของมันสูงสุดพยายามอยู่บนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
อืม ฮะ ครับ ครับผมและปรากฏการณ์นี้ก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ทำไมไม่แกว่งไม่ปัดซ้ายปัดขวาเหมือนที่
เฮ้ยจริงๆปัดซ้ายปัดขวานี่ผมอยากจะให้ครึ่งคะแนนนะให้มันไม่ได้
เพราะว่าอะไรฮะ
คือว่าลองเปิดดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่ฮะ ลองดูนะครับ
อ้าวคราวนี้ผมจะแกว่งไปข้างๆนิดนึงนะครับ
ยังไงฮะ
นี่นิดนึงนี่มีการแกว่งเห็นไหม มีการแกว่งนิดนึงเหมือนกับเป็นระบบ ลูกตุ้มเลย
แต่เท่าที่เห็นคือพอแกว่งออกไปข้างๆแล้วมันพยายามจะกลับมาสู่สมดุลตรงกลาง
ใช่แล้วมันก็จะเหมือนกับว่ามีการเสียแรงเสียดทานหน่อยนึงอ่ะทำให้ตอนหลังมันก็จะกลับมาที่จุดสมดุลของมันเหมือนเดิม
ครับอ๋อ
ก็ทำตัวเหมือนกับ ลูกตุ้มนาฬิกาเลยไอ้ระบบเนี่ยนะฮะ
นั่น ฮะ
มีการนำไปประยุกต์อธิบายเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามากด้วย
การเดิน
การเดินฮะถูกต้อง
การเดินยังไงฮะการเดิน
ไอ้ลูกตุ้มของเราเนี่ยฮะเขาเรียกว่าลูกตุ้มแบบตั้ง
ครับ
จริงๆร่างกายของเราก็เหมือนกับลูกตุ้มตั้งเหมือนกันนี่เรามีเท้าเป็นจุดหมุนใช่ไหมเวลาจะล้มหรือไม่ล้มมันอยู่ที่ปลายเท้า
อ๋อ ฮะ อืม
แล้วเรามีจุดศูนย์กลางมวลที่อยู่เหนือจุดหมุนเพราะฉะนั้นเวลาเรายืนเนี่ยร่างกายเราพยายามจะรักษาสมดุลโดยการพยายามเบ้ไปเบ้มานะครับแต่จะเห็นได้ว่าเวลาเราเดินเนี่ยการรักษาสมดุลทำง่ายกว่าที่เวลาเรายืนปกติ
อืม ครับ เพราะว่าเวลายืนไปยืนมาปุ๊บบางทีเอียงหน้าเอียงหลังบ้างเราต้องเกร็งเท้าใช่ไหมเราต้องเกร็งเท้า
เอียงใช่ต้องพยายามนิดนึง ใช่ต้องมีเกร็งเท้านิดนึงเวลาเราเดินเนี่ย เราจะได้ความเป็นสมดุลเพิ่มขึ้นมาคล้ายๆกับระบบนี้เพราะว่าเวลาเราแกว่งเท้าแต่ละทีเนี่ยมันจะมีเหมือนกับการสั่นนิดๆของการเดินอยู่เนี่ยเป็นการช่วยเพิ่มสมดุลของการ
เพิ่มพลังงานเข้าไป
ใช่เหมือนได้รับพลังงานมาจากพื้นอะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่ไหมฮะ
และนี่ก็เป็นคำอธิบายดีๆจากอาจารย์สุรเชษฐ์ครับว่าทำไมเจ้าแผ่นอะคริลิกนี้ถึงสามารถตั้งอยู่ได้แบบนี้แหละครับไม่น่าเชื่อครับว่าปรากฏการณ์แบบนี้จะอยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนั่นก็คือเรื่องของการเดินนั่นเองครับ